สวัสดีครับ น้องบีน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
ครับวันนี้น้องบีน้องบิ๊กพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนะครับ
ใช่ครับ
ครับอ้าวเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันเนาะ
นี่มันสี่สิบบาท
อ่าสองคนไงสี่สิบบาท ส่วนพ่อกับแม่คนละแปดสิบนะครับ
แต่มีสามอัน
ราคาตอนนี้นะ
เออ
อ้าวไปเข้าไปดูกันพาเพื่อนไปดูกันไปเลย น้องบีถามว่าของจริงหรือเปล่า น้องบิ๊กว่าใครอ่ะ ของจริงหรือเปล่าลูก ก็เนี่ยคุณยาย
ห้ามจับไหมเนี่ยมันห้ามจับไหมเนี่ย
ไม่ใช่ เนี่ยคุณยายเขามาเที่ยว เนี่ยเขาพาน้องมาเที่ยวแล้วเขามานั่งพัก นี่ไงเขาเหนื่อยเขานั่งพักอยู่
แล้วแล้ว แล้วทำไมมันอยู่นิ่งหมดเลย
ฮะ
ทำไมมันอยู่นิ่ง
เขาแกล้งไงเขาแกล้งนั่งพักเหนื่อยเนี่ยคุณยายเขามาเที่ยว
ถามดิ ถามดิ
ฮะ
ถามดิ
ก็เนี่ยคุณยายมาเที่ยวนี่ไง แล้วก็เหนื่อยแล้วก็มานั่งพักนี่ไง
คุณลุงครับ
เขามาแกล้งนั่งพักอยู่เนี่ย
แต่ แต่ถ้าเขาไม่พูดเขาแปลว่า
ฮะ
แต่ถ้าเขาไม่พูดแปลว่าเขาเป็นรูปปั้น
อ่า ใช่ นะครับ อันนี้เข้ามานี่นะครับ เนี่ยเหนื่อยเลยก็มานั่งพักไง
เออ อันนี้มันนี่มันกระดาษจริงแต่ว่านี่ไม่ใช่คนจริงนี่กระดาษจริง
คนจริง คุณลุงนั่งพักอยู่อ่านหนังสือพิมพ์
แต่มันอยู่นิ่ง
ใช่
จะจะมาชีวิตให้
นั่งนั่งได้ไหมครับ เอาแม่นั่ง
มันแข็งแข็งมาก
ไม่ไม่จับหุ่นครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่จับหุ่นนะครับ เอาแม่นั่งตรงนี้ครับ
มันแข็ง แข็ง
อ่ามาดูนะครับ เพื่อนๆแยกออกไหมว่าหุ่นขี้ผึ้ง หรือว่าคนจริงๆ อ้าวเด็กๆลองนั่งนิ่งๆสินั่งนิ่งๆ น้องบีขยับเข้าไปอีกครับ ขยับเข้าไปอีกครับ อ่า นี่นะครับ แยกออกไหมเอ่ย อ่ะ <laughs> อ้าวไปต่อครับ เออนี่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังจดบันทึกอยู่ เขาถามว่าจะไปไหนคะ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ น้องบีน้องบิ๊ก อ๋อพระนี่นะครับอันนี้พอ เข้ามาห้องแรกเลยนะครับ เข้ามาห้องแรกก็จะเป็น อ่าพระสงฆ์นะครับ นี่ครับ ห้องแรกเราก็จะเข้ามาก็จะเจอเลย
เตรียมนั่งพักอยู่
นะครับ ห้องนี้จะมีพระสงฆ์ทั้งหมดห้ารูปนะครับ อยู่ในห้องแรก
ขอนั่งด้วยคน
อืมไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้นะครับ พยายามอย่าจับหุ่นขี้ผึ้งนะลูก พยายามคือห้ามจับเลยแหละไม่ใช่พยายามนะครับ ห้ามจับหุ่นเลย อ่ะไปพานเพื่อนไปดูต่อ ไปเลย
อ้าว
อ่า
เจอพายคนหนึ่งอ้าว
อ่า
อ้าว
อ่า
อ้าว
เนี่ยครับ เข้ามาก็มาเจอ
สแกน คิว อาร์ code ไหม
ครับ
เรื่องสแกน คิว อาร์ code
อันนี้ท่านชื่อว่าครูบาชัยยะวงศาพัฒนาครับ หรือครูบาวงเนี่ยชื่อมีชื่อด้วยครูบาวง อืมครูบาวง นะครับ น้องบีรู้จักไต้ซือไหมลูกเนี่ยไต้ไต้ซือ
พระคือตรงตรงไหน
ไต้ เนี่ยครับทั้งสองทั้งสองรูปเนี่ยคือเรียกว่าไต้ซือ
อ๋อ
ไต้ซือคือพระพระของจีนใช่ไหมลูก ไต้ซือคือพระ พระที่ไหนลูก
พระของประเทศจีน
พระประเทศจีนใช่เรียกว่าไต้ซือ นี่นะครับไต้ซือ โหเหมือนไหมบิ๊ก
เหมือน
เหมือนมากเลยเนี่ยครับ
คนนี้ไม่ใส่แว่น
ดูหน้าสิปั้นได้แบบโอ้โหเหมือนมากเลยอ่ะดูดูตาด้วยบีดูดูตาสิ เย็นฉ่ำเลยเหมือนมากเลยอ่ะแม่ดู เนี่ยครับ เพื่อนดูโอ้โห
ดูดู
อ๋ออันนี้เป็น อ่า
พ่อมาเดี๋ยวถอดเสื้อ
ใช่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสี
พ่อ มีเจ้าตำรวจด้วย อย่าขึ้นด้านบน
ก็จะมีชาวบ้านชาวบ้านก็นั่ง ถวายผ้าไตรนะครับ
ที่ทำไมถึงห้ามด้านบน
เป็นไงครับน้องบีน้องบิ๊ก เหมือนไหมครับ
เหมือนตอนนี้ผมผมสงสัยอย่างเดียว
เหมือนมาก ครับ
เสียงไปมาจากไหนไม่รู้
ครับครับ อืม
พ่อดูนู่นนี่ อันนู้นหมาจริงหรือหมาปลอมเนี่ย
อ๋อ หมาปลอม
พ่อทำไมมีลิฟต์ด้วยอ่ะ
หมาปลอม
พ่อทำไมมีลิฟต์
อ่ามีลิฟต์ด้วยขึ้นไปข้างบนน่ะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ นั่งอยู่กับหมา
แต่มันห้ามนั่นนะคะพ่อ
ครับผม
พ่อดูตรงป้ายดิ
อ่าก็คือ
มันเขียนว่าห้ามนั่น
ก็คือไม่ไม่ให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยไม่ให้ขึ้นไปนั่งครับ คนที่มาเที่ยวคือไปนั่งไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวของมันหล่นหมด
อ่า
ทำไมเป็นเจ้า
อ่าพอเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ
พี่บี
เนี่ย ป้ากับลุงเขามานั่งหลับอยู่ตรงเนี้ยน้องบิ๊กดูสิ ลุงกับป้าเขาเหนื่อยเขามานั่งพักหลับเลยน้องบี ฮะ
สงสัยเขานั่นเขานั่นนานเกินเขาเผลอหลับมั้ง
เออ เผลอหลับแล้วเนี่ยปลุกกลับบ้านได้แล้วเนี่ยเย็นแล้ว
พ่อคนนี้ก็เพลินเล่นหมากรุกอยู่
อ๋อเล่นหมากรุกนี่
เล่นหมากรุกเพลินเลย
เล่นหมากรุกเพลิน เนี่ยลุง เขาเล่นหมากรุกกันนะครับ อืม อ้าวน้องบีก็เล่นด้วยอ้าวลุกเลยอืม
มันมีกฎบิ๊กห้ามเอาเอา
ครับ
บิ๊กเป็นทีมสีน้ำตาลได้ไหมพี่เป็นทีมสีดำ สีดำ
อ้าวเอาละ อ้าวน้องบีกับน้องบิ๊กมาช่วย
จะบุกเข้าไปนี้
น้องบีกับน้องบิ๊กมาช่วยคุณลุงเล่นนะ
เฮ้ยบิ๊กเอาทีมสีน้ำตาลดิ
อ้าว อ้าวบีกับบิ๊กช่วย
บิ๊กต้องเอาทีมแค่เดียว
บีกับบิ๊กมาช่วยลุงเล่นนะอ้าวลุงไม่ว่านะ เพราะว่าเห็นลุงนั่งเฉยๆไม่เล่นกันน่ะ น้องบีน้องบิ๊กเลยมาเล่นกัน <laughs> อ่า น้องบีน้องบิ๊กเลยมาเดินให้
พี่บุกเข้ามาแล้ว
อ่า น้องบีน้องบิ๊กมาเดินหมากให้แล้ว เอา อืม เอา ตกลงใครสีไหนเนี่ย
ของสีของผมสีดำ
สีดำบิ๊กสีน้ำตาลอ่า
ใช่ วิโต้แต่น้ำตาล
ครับ อื
อย่าทำผมพี่หล่นดิพี่บุกเข้าไปสามตัวแล้ว
ม เอาลุกเลย
เอาเลยเลโก้ ผมว่าผมไม่เล่นแล้ว
โอเค
เบื่อ
อ๋อ
เล่นแบบเล่นยาก นี่มันซื่อจริงๆนี่ล่ะ
เอาเสื้อจริงๆครับเนี่ยเสื้อจริงๆเลย
ไปไป
ครับ เอาไปต่อ
ไปชมกันไปถ่ายรูปต่อ
ไปต่อ
ผมผมจะผมตอนนี้พ่อกรุณาปิด
ครับ
เนี่ยถืออะไรเนี่
ปิดกล้องก่อน
ทำไมล่ะครับ
ยถืออะไรเนี่ยปล่อยได้แล้วถืออะไรเนี่ย
ห้องนู้นมันเขาบอกว่าห้ามห้ามถ่ายห้อง
ห้ามถ่ายเหรอ
ใช่
อ้าวไปดูครับ
มันมด
คนเนี้ยเนี่ยถืออะไรเนี่ยปล่อยได้แล้ว
โอ้
คือ
ไม่ขีดไฟลูก
ใช่
ไม่ขีดไฟกับบุหรี่ โอ้ลงสูบบุหรี่
ไปไป
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ละครร้องคณะจันทโรภาสนะครับ จันเจ้าขา อืม ครูจวงจันทร์นะครับ บรมครู อืม นี่ครับ นี่ชั้นสองครับ
พ่อไปดูด้านนู้น
ครับ
พ่อครับไปทำไมไม่ไปดูด้านนู้นนะ
ครับ อ่า เดี๋ยวไป ครูเอื้อสุนทรสนาน โอ้โห นี่เราเคยได้ยินแต่ชื่อนะเนี่ย เคยได้ยินแต่ชื่อครับ วันนี้มาเห็นหุ่นแล้ว ครูเอื้อสุนทรสนานนะครับ
พ่อทำไมไม่สแกน คิว อาร์ code
ครับ สแกนเพื่อดูข้อมูล
พ่อทำอะไรเนี่ยใช่
ครับ นี่ครูไพบูลย์บุตรขัน
พ่อสแกนนี้ไหม
ครับ
ทำไมพ่อไม่สแกน
อันนี้คือหีบเพลงนะลูก หีบเพลง เป็นโน้ต เป็นโน้ตเพลง
ไป
เป็นคอร์ดเพลง
ยังไม่ได้ดูอะไรมันอย่าง
อะไรครับ
ยังไม่ได้ดูเขาต่อสู้
ไหนก็เดี๋ยวมันจะอ้อมไปไงลูก
ก็เดินไปตรงนู้นแล้วอ้อมไป
อ่า ไปเขาอ้อมทางนี้ครับ อ้อมทางนี้
อันนี้เป็นแค่ดนตรีของสหรัฐอเมริกา
นี่คือมหาตมะคานธี มหาตมะคานธีนะครับ
พ่อเนี่ยพ่อพ่อดู
ครับ
พ่อดูพ่อดู
อ้าว
ยังไม่ได้ดูเขาต่อสู้ตรงนู้นเลย
ครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะเราจะวนอ้อมไปทางนู้นครับ
ไป
นี่อับราฮัมลินคอล์นนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ
อือฮึ
อับราฮัมลินคอล์น โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่นะน้องบีเนาะ
อือฮึ
ตัวใหญ่มากอับ
ไป
อับราฮัมลินคอล์น
รามพระ
เซอร์วินสตันเชอร์ชิลว้าวนี่นะครับ
เจ้าชิว
<laughs> เซอร์วินสตันเชอร์ชิล ถือซิก้าด้วยนะ <laughs> ข้างมือข้างหนึ่งถือซิก้า
กล้าคืออะไร
<laughs> อ่ะไปครับน้องบีพาขึ้นไปดู อ่าห้องต่อมานะครับเป็นนิทรรศการการเล่นของไทยนะครับ อ๋อ อ่า อันนี้จะเป็นการละเล่นต่างๆเนาะ
เขาเล่นอะไร
เล่นจ้ำจี้ เนี่ยจ้ำจี้ลูกน้องบี จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นอะไรเนี่ยลูกเนี่ยเล่นจ้ำจี้
ความจริงคือเล่นไง
อ่าเขาจะเล่นนี่ไงเอากลางมือมาแล้วก็ให้เพื่อนจ้ำจี้แล้วก็หนีบมืองับงับอย่างนี้ไงงับพอร้องจบปุ๊บงับมือเลยอะไรเงี้ยก็ดูว่าจะงับได้หรือเปล่า อันนี้เล่นแมงมุมนี่
ฮะ
แมงมุมขยุ่มหลังคาเนี่ยแมวกินปลาหมากัดกระบุงก้นอะไรย่นย่นกัดก้นแมงมุมเนี่ย แมงมุม อ๋ออันนี้ลีลีข้าวสารนี่ไงบี อันนี้ที่โรงเรียนเล่นไหมลูกเล่นไหมลีลีข้าวสารเล่นหรือเปล่า
ไม่
ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกนี่ไงลูกเนี่ยก็จะวิ่งต่อขบวนลอดอย่างนี้ ลอดเห็นไหมลอดอุโมงค์เห็นไหม เนี่ยลีลีลอดอุโมงค์เงี้ยเพื่อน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 ก็ยกแขนขึ้นทำอุโมงค์ไงทำอุโมงค์แล้วก็ ก็จะต่อแถวกันลอดอุโมงค์อย่างเงี้ย
ดงดงดิงดงดงดง
เดี๋ยวก่อนอันนี้เพลงนี้คือเพลงอะไร เพลงนี้คือเพลงอะไรจำได้ไหม บิ๊กอันนี้เพลงอะไรจำได้ไหม อันนี้ชื่อเพลงอะไรจำได้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
เพลงค้างคาวอะไร
เพลงค้างคาวดำ
ค้างคาวอะไรบิ๊ก
ดำ
ไม่ใช่ อันนี้ชื่อเพลงค้างคาวอะไร ค้างคาวกินกล้วย อ๋ออันนี้ขี่ช้างชนกันน้องบี อันนี้เกม ขี่ช้างชนกันไงเล่นขี่ช้างแล้วก็วิ่งชนกันเห็นไหมเนี่ย
เห็น
ขี่ช้างชนกันไง อันนี้ก็จะเป็นช้างใช่ไหมเป็นช้างแล้วให้เพื่อนขี่ไงใครตัวใหญ่ก็เป็นช้างแล้วก็ให้เพื่อนตัวเล็กขี่แล้วก็วิ่งชนกัน ขี่ช้างชนกันอ้าวน้องบิ๊ก น้องบิ๊กขี่ช้างสิน้องบีน้องบีเป็นช้าง บิ๊กบิ๊กขี่ช้างเอ้า เล่นขี่ช้างเล่นขี่ช้าง อ่าโอ้เดี๋ยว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  ดีๆอุ้มดีๆอุ้มดีแล้วลองขึ้นไปยืนดูซิว่าเหมือนหุ่นไหม
เฮ้ยไม่ได้
ขึ้นไปยืนแบบนิ่งๆเลย
เขาเห็น มันเห็นไหมกรุณาอยากขึ้นด้านบน
อ๋ออันนี้น้องบีบอกว่ากรุณาอย่าขึ้นด้านบนแล้วก็ข้างล่างก็ได้ยืนอยู่ข้างล่างก็ได้ อืมขี่ช้างนี่
คนที่ขี่ไม่ต้อง
วันนี้ วันนี้ทรงผมเหมือนที่เหลี่ยมผมเลย
อ๋อจัดผมเหมือนที่โรงเรียนน้องบิ๊กบอก ฮะเหมือนเพื่อนที่โรงเรียนเหรอลูกเขาไว้ผมแกละอย่างนี้เหรอ ครับ อันนี้ก็หัวล้านชนกันครับ อ่า อันนี้เป็นหัวล้านชนกันนะเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นการละเล่นของผู้ใหญ่นะ สมัยก่อนนะลูก เวลาว่างๆเขาก็มาเล่นกันเวลามีงานอย่างเงี้ยลูก เล่นหัวล้านชนกัน <laughs> เจ็บไหมลูก หัวล้านชนกันเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บอืม
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
อ่า ใครทนไม่ไหวก็แพ้ไป
ตรงนี้มันเขียนว่าไง ไหน
ข้างบนชั้นบนจะเป็นพระอภัยมณีลูก พระอภัยมณี
แล้วแล้วทางนู้นให้เข้าไหมอ่ะ
ได้เข้าได้ อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นหัวล้านชนกันนะลูก
โอ้ยห้ามห้าม
นี่ นี่
ห้าม
โอเคพ่อเข้าใจแล้วพ่อไม่ขึ้นพ่อไม่ขึ้นครับ เนี่ยเขาเอาหัวล้านชนกันเป็นไง <laughs> เนี่ยดูท่าทางใครเจ็บกว่ากันไม่รู้เนี่ยคนบนหรือคนล่าง
ก็อย่าจับสิกรุณาอย่าจับ
ใช่เนี่ย ข้างบนหรือข้างล่างเจ็บก็ไม่รู้เนี่ย
พ่อกรุณาอย่าจับ
ไม่จับครับ บิ๊ก หัวล้านชนกันเจ็บไหมลูก เจ็บแน่ๆแหละ
ข้างบนทำหน้าจะเจ็บนะ
ก็จะเจ็บไม่รู้ใครเจ็บกว่ากัน อ่าสำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นการจัดแสดง เอ่อเรื่องพระอภัยมณีนะครับ พระอภัยมณีแล้วก็จะมีนางผีเสื้อสมุทรนะครับ อยู่ข้างในนู่นนู่น นู่นตัวใหญ่นู่นคือผีเสื้อสมุทรนะครับ นางผีเสื้อสมุทร
ตัวเล็กๆที่มันแบบนี้เหรอ
ไหนนะครับ
ตัวตัวตัวที่มันมีฟันแหลมๆเหรอ
นู่นนะครับนู่นน่ะนางยักษ์เห็นไหม นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรไงลูกอ่า
แล้วมันจะ
ส่วน ส่วนอันนี้ก็คือนางเงือกเนี่ยนางเงือกนั่งไหว้อยู่นั่งไหว้หลวงตานี่คือหลวงตา เนี่ยหลวงตาส่วนคนนู้นคือ อ่าสมุทรสาคร
อืม
นู่นน่ะเห็นไหมครับเด็กอ่ะ เด็กที่ถือบ่วงน่ะคือสมุทรสาครนะครับ ส่วนม้าเนี่ยคือม้านิลมังกร ม้านิลมังกรนะลูก น้องบิ๊ก นะ
มีเอลซ่าด้วย
อ๋อมีเอลซ่า นะอันนู้นคือม้านิลมังกรนะลูกอ่าอันนั้นก็สมุทรสาครนะครับ ส่วนอันนี้คือพระอ่า พระอภัยมณีเนี่ยครับที่นั่งเป่าปีอยู่เนี่ยลูกเป่าปีเนี่ยพระอภัยมณีนะครับ
แล้วทำไมเขาไหว้กันอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขาไหว้กัน
คือพระอภัยมณีเนี่ยจะเป็นคนที่เป่าปีเก่งมาก
อ๋อ
เป่าปีแบบว่าโอ้โหสามารถเป่าปีให้นางยักษ์ ให้นางผีเสื้อสมุทรอ่ะอกแตกตายก็ได้ เป่าปีให้คนหลับไหลก็ได้ นะครับพระอภัยมณีเนี่ยคือเป่าปีเนี่ยกล่อมคนแบบว่ามีโอ้โหมีมนต์มี อะไรที่แบบพิเศษอ่ะเวลาเป่าอ่ะอ่า เนี่ยคือพระอภัยมณีนะลูก
อ๋อ
ครับ แต่น้องบีน้องบิ๊กยังไม่เคยดูใช่ไหมเรื่อง ยังไม่เคยดูใช่ไหมครับ
ใช่
อ่างั้นก็ต้องไปหา ไปหามาดูเนาะ น้องบีน้องบิ๊กยังไม่เคยดู อื ม
เขาบอกว่า
นู่นน่ะชีปะขาว เห็นชีปะขาวไหมนุ่น
ไหน
นั่นไงที่นั่งเสื้อผ้าไม่ใส่ที่ผมยาวๆนู่นน่ะ อ่าชีปะขาว
ที่ที่หนวดยาวๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะ เนี่ยเป็นเรื่องราวของ
อันนี้เขานั่งนั่งนั่งขัดสมาธิใช่ไหม
คนไหน
นี่
อ๋อใช่ใช่นั่นเนี่ยเป็นเรื่องราวของ
คนที่เป็นคนแก่นั่นน่ะใช่ไหม
อ่าใช่เนี่ยเป็นเรื่องพระอภัยมณีลูก อ้าวไปครับคุณน้องบีน้องบิ๊กพาเพื่อนไปดูต่อ ครับ
นี่อะไร
อ๋ออันนี้อะไรเนาะ
นี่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 
ใช่ใช่นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเขาอ่านป้ายนะ อ่านป้ายนะ ขงจื้อจอมปราดอ๋อ ขงจื้อจอมปราดเป็นนักปราชญ์ลูกนักปราชญ์ขงจื้อ ครับ
ก็เหมือนยังคลายจริงหรือเปล่า
ครับ ทรายจริงหรือเปล่าลูก
เขาลองจับดู
อ่าลองดูดิใช่ไหมทรายจริงไหม
ไม่ใช่
ปูน
ปืน
อ๋อเป็นปูน
ปืน
อ๋อเป็นพื้นพื้นปูน
เดี๋ยว
คนนี้คือสุนทรภู่ลูก สุนทรภู่เนี่ยเป็นคนที่แต่งไงแต่งเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยลูก คือเรื่องอภัยเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยเป็นนิทานนิทานที่สุนทรภู่แต่งขึ้นมา เนี่ยเขาจะเขียนแต่งขึ้นมาแล้วก็มีคนเอามาทำเป็นละคร เอามาทำเป็นเป็นนิทานทำเป็น ภาพยนตร์อย่างเงี้ยลูกเนี่ยสุนทรภู่จะเป็นคนแต่ง
เขาตายเนี่ย
ฮะ
แล้วเขาตาย
ตายแล้วครับตายนานแล้วสุนทรภู่ตายนานมากแล้วเหลือแต่เรื่องราวที่เขาแต่งไว้เนี่ยทุกวันนี้ยังมีให้เราได้ดูได้ศึกษาอยู่เนาะ ในหนังสือเรียนก็มี อ่าเดี๋ยวอยู่ประมาณก็ประมาณปสามปสี่จะได้เรียนเนี่ย อ้าวไปต่อเลย ไปครับ ระวังล้มนะครับ ห้องต่อไปเป็นนิทรรศการสมเด็จพระปิยมหาราชอ๋อ อ๋อห้องนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเลิกทาส นี่ครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของ สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ เรื่องการเลิกทาสเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเมืองไทยเรามีการมีทาสไงลูกสมัยก่อน มีทาสมีทาสคอยรับใช้
โอ้ยมันเห็นลงภาพตรงนี้
ครับ
อย่าจับหุ่น
เขาบอกว่าห้ามเขาบอกว่าห้ามขึ้นข้างบนห้ามห้ามห้ามขึ้นไปบนนี้
แล้วก็ นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อ่าแล้วก็อย่าจับด้วยอย่าจับแล้วก็อย่าขึ้นข้างบนด้วยโอ้เหมือนมากเลยครับดูสิ เนี่ยหุ่นขี้ผึ้งนี่เหมือนมากเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนมากอ่ะเหมือนคุณลุงคุณป้ามานั่งกันอยู่จริงๆเลยนะครับเหมือน
นู่นไงคนที่ต่อสู้
ผิวนี่เนี่ยแบบเหมือนมีเลือดมีเนื้อเลยนะครับผิวเนี่ยมันนะ เหมือนมากนะครับ ตาเนี่ยตาก็เหมือนนะ ตาจมูกปากคือเหมือนหมดเลย
พ่อเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปขึ้นลิฟต์นะ
ครับ ได้ครับ
พ่อ
อ่าเรามาดูต่อ
คนที่ต่อสู้คนนั้นล่ะ
อ๋อ นั่นไงที่น้องบิ๊กเห็นตั้งแต่ครั้งแรกใช่ไหม ที่เห็นตอนแรกใช่ไหม คนต่อสู้ เห็นไหมเขามีดาบที่มือเห็นไหมครับ
เห็น
เนี่ยที่มือเขามีดาบด้วยฝั่งนู้นมีดาบแล้วก็เขาก็มีโล่ด้วยใช่ไหมตรงเนี้ยแสดงว่าเขาเป็นนักรบเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าอาจจะอยู่คนละ
ฝ่าย
คนละฝ่ายใช่ แล้วก็มาต่อสู้กันใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นฝ่ายเพียงพล้ำให้กับคนที่ถือหอก ใช่ไหมครับ เพราะคนนี้หอกยาวกว่าคนนั้นดาบเป็นไงสั้นกว่าใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแล้วก็โดนเนี่ยคนพอสู้ไม่ไหวล้มลงไปปุ๊บก็เป็นไงคนนี้ก็เอาหอกจิ้มตรงหน้าอกเลย
อือฮึ
เนี่ยครับหอกจิ้มหน้าอกอย่างนี้ อย่างนี้จะรอดไหมลูก
ไม่รอด
ไม่รอดแน่นอนเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าไม่รอดนะ คือถ้าขนาดนี้แล้วก็ต้องแทงอย่างเดียวเลยก็คือตายนั่นเองนะครับ เนี่ยนักรบโรมันเนี่ยเขาต่อสู้กันไงสมัยก่อนนู้นนะลูก
เพราะนี่นี่
ครับ
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
อืม อันนี้เหรอ เนี่ยดูสิอันนี้เขาถูกจองจำใส่เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าโซ่ตรวนนะ
อือ
ที่ใส่อยู่ที่มือที่เท้าเนี่ยเราเรียกว่าโซ่ตรวน
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราข้ามมายังไม่ได้ดูตรงนี้มา อืม อันนี้เขาบอกว่าชื่อว่าชุดชีวิตใหม่ ชุดชีวิตใหม่ก็หมายความว่าอาจจะได้ อาจจะได้เลิกทาสแล้วอ่ะ พอเลิกจากเป็นทาสแล้วก็เนี่ยครับ ก็คือเหมือนได้ชีวิตใหม่ ชุดชีวิตใหม่นะครับ ก็เป็นครอบครัวเลยพ่อแม่ลูกใช่ไหมครับ อืม ส่วนอันนี้อันนี้คือยังเป็นชุดครอบครัวทาสอืม น้องบีน้องบิ๊ก
ก็ได้อยากขึ้นย่างบนแล้วอย่าจับด้วย
ใช่ใช่ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยชื่อชื่อชื่อว่าชุดแสดงชุดนี้ชื่อว่าชุดครอบครัวทาสนะครับ
คนไหน
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือครอบครัวทาสนะครับ เขาก็จะมีคุณยายใช่ไหมครับ มีใคร อันนี้คุณตาหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้
ฮะ
ตา
อ่า อันนี้คือเขาเป็นครอบครัวกันนะอาจจะเป็นเป็นเป็นญาติพี่น้องกัน
แล้วไปร้องไห้กันอ่ะทำไมทำนั่นเศร้าๆกัน
ก็ดูสิดูที่มือเขาเป็นไง ที่มือถูกอะไร
ผูกมัดเชือก
ถูกมัดเชือก แสดงว่าต้องถูกทำโทษไหม
ถูก
ถูกทำโทษเขาถึงมัดเชือกใช่ไหม
ใช่
แล้วมามาดูที่หลังครับ คราวนี้มาดูที่หลังน้องน้องบีมาดูที่หลังนี่ ที่หลังเขาเป็นไง
ค่ะ
เนี่ยรอยอะไรที่หลังรอยอะไร เห็นไหมที่หลังเป็นรอยอะไร
ลอยลอยโดนเลือด
โดนอะไร
โดนเลือด
ไม่ถ้าโดนอย่างเงี้ยเป็นรอยโดนตี
อือฮึ
เขาเอาอะไรตี เอาหวาย
อือฮึ
หวายก็คือไม้เรียวอ่ะ ไม้เรียวที่ทำมาจากหวายอ่ะเนี่ยนี่คือคือเป็นทาสนะครับ ทาสที่ถูกทำโทษ ก็คือจะโดนหวายเคี่ยน เขาเรียกว่าใช้หวายเคี่ยนลงไปที่หลังนี้นะครับ เคี่ยนหวายลงไปเนี่ย โอ้โห ช้ำเลือดช้ำหนองนะครับ เนี่ยรอยหวายเคี่ยนนะครับ ในในสมัยก่อนนู้นนะครับ สมัยที่ยัง ยังมีการใช้งานทาสอยู่นะครับ เนี่ยก็พาน้องบีกับน้องบิ๊กมาดูนะครับ
พ่อไป
ครับ อันนี้พอพอโดนพอโดนเฆี่ยนเสร็จแล้วก็เนี่ยกลับมา อ่าครอบครัวก็จะมาดูแลเนี่ยคุณยายก็เอายามาทาหลังให้นะครับ เนี่ย อ่าพอเราจบแล้วเราก็เนี่ยครับ ก็เข้ามา ปึ๊บอ่าลงลิฟต์ไปชั้นหนึ่ง อ่านะครับ อันนี้ลิฟต์เขาทำไว้ก็สำหรับเอ่อคนที่ใช้รถเข็นใช่ไหมครับ
ใช่
คนที่ใช้รถเข็นก็ขึ้นบันไดไม่ได้ก็ต้องการใช้ลิฟต์อะไรเงี้ยก็ทำเผื่อไว้เนาะก็ต้องมีลิฟต์ นะครับ อืมอ่ะ
จอดเครื่องบิน รอก่อน
ก็เด็กๆก็ได้ความรู้เยอะนะครับ น้องบีน้องบิ๊กก็ได้มาเปิดประสบการณ์เนาะ เปิดประสบการณ์ได้ความรู้เยอะ ครับ พอเรา เดินชม เรียบร้อยแล้วนะครับ พอกลับออกมานะครับเนี่ยครับ ก็จะมีรูปที่เราถ่ายนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ จะมีทั้งหมดสามรูปนะครับ ราคารูปก็คือรูปละหกสิบบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเอารูปอย่างเดียวก็หกสิบบาท แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเอารูปพร้อมกรอบด้วยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องบีน้องบิ๊กขอบคุณคุณป้าลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาหารเซ็นเตอร์มันน่าจะมีอยู่นะ
อ่านะครับ ฮะ
เพราะว่าศูนย์อาหารมันน่าจะมีอยู่
หิวใช่ไหมลูก
ใช่
น้องบีหิวเหรอลูก
อือ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
และยัง
อ๋อ พอออกมาทางนี้ก็จะเป็นสินค้าโอท็อป นะครับ สินค้าโอท็อป อ้าวมีเรือด้วย
ให้อาหารปลาได้นะคะถุงละสิบบาทจ้า
มีเรือด้วยน้องบีน้องบิ๊ก
ปั่นเรือด้านนู้นได้นะคะลำละสามสิบบาท
มีเรือปั่นด้วย อ้าว น้องบีน้องบิ๊กมีเรือปั่นด้วยลูก
อ้าวม้าขี่
อ้าวมีม้าขี่ด้วย ไปแล้วน้องบิ๊กเจอม้าขี่
พ่อไปเที่ยวพ่อไปขี่เรือดีกว่าไหม
อ่า
ขี่เรือ
ได้ได้
ผมจะขี่เรือปั่น
อ๋อ นี่ม้าโยกไงบิ๊ก ตัวนี้โยก ตัวนี้โยกลูก อ่ะตัวนี้โยกได้ นี่ม้าไม้
ตัวนั้นก็โยก
ม้าไม้โยกนะครับ นี่ <laughs> ม้าไม้โยกนะ อืม สนุกไหมครับบิ๊ก
สนุก
สนุก <laughs> น้องบีน้องบิ๊กครับ
นะครับ
วันนี้มาชมมาดูหุ่นขี้ผึ้งเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับสนุกครับ
สนุกครับ หุ่นขี้ผึ้งเหมือนเหมือนไหมลูก เหมือนเหมือนคนจริงๆไหม
เหมือน
เหมือนมากๆเลยใช่ไหมครับ อืม เอางั้น
ขี่ม้ากลับบ้านก่อนนะครับ
งั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ